สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับช่องสาวยูบ้านนา channel คือเก่า
แปลว่ายัง
มา ต่ออีกเนาะท่านผู้ชมทีมงานพาสาวยูมาเลาะ เบิ่งสถานที่
เบิ่งสิอ่านประวัติให้ฟัง
โอเคโอ้
อ่านนะคะ
อันนี้เพิ่นว่าบ้านบ้านโบราณหลังนี้เป็นของนายหนูศรีวรกุลวงเล็บ
เฮียน
เฮียนเรียนดึงดึงนี่เป็นภาษา
เออคน
บ้านของนาย
เวียดนี่
คนเวียด
หนู
นะ
คนเวียดอะไรนี่นี่
นะและนางหนูนาอุปพงศ์นี่สิเป็นคนไทย ซึ่งเป็นบุตรของพญาประจันตประเทศธานีเจ้าเมืองสกลนครเวลานั้น
อ๋อ
นี่เมียเพิ่นสิเป็นเจ้าเมืองนะลูกเจ้าเมือง
โอ้
ประมาณปี เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ปีนี่นี่ประมาณพศ
ประมาณ
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าถึงหนึ่งเก้าสองเก้านะนี่
อื
แล้วก็
ม
สร้างเป็นที่อาศัยต่อมาในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง
เอาหินแห่
โอ้แต่
ทางราชการสั่งปิดโบสถ์ ไม่ไม่ให้ใส่พิธีใดๆนะเพราะว่าแต่ก่อนมันมีโบสถ์มันเป็นคริสต์เนาะ
ให้ทำพิธีใดๆ เลย
ในทางศาสนาชาวทะเลเพิ่นก็เลย จึงต้องหาสถานที่แห่งใหม่เพื่อทำพิธีต่างๆ เช่นพิธีมิสซารับพิธีรับศีลสมรสอย่างนี้นะและเนื่องจากบุตรหลานของเจ้าของบ้านหลังนี้เพิ่นก็เป็นคริสต์
โอ
บาทห้ลวงในศาสนาคริสต์จึงอนุญาตให้ใช้บ้านหลังนี้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา และชาวทะเลรุ่นเก่าๆหลายคนก็เคยใช้บ้านหลังนี้จัดพิธีศีล
ท่าแรก
ชมรส
สมรสต่อมาบ้านถูกไฟไหม้ชำรุดทรุดโทรมไม่มีการบูรณะซ่อมแซมมีต้นโพขึ้นรกรุงรัง
เออ โพ
จนกลายเป็นบ้านร้างอย่างที่เห็นในปัจจุบันนี่
กลาย อย่างที่เห็นในปัจจุบันอ่ะเรามาดูกันเลยค่ะ
โอ้นี่
นี่
ในปัจจุบันนะคะ
ประวัตินี่มัน
นี่ประวัติ
โอ
สิมีไฟไหม้มีอย่างนี้เพิ่
นะคะ
้
นเฮ็ดไฟนี่
อ๋อค่ะสมัยก่อนเนาะ
แม่น จัดพิธีแต่งงอก
อ๋อทีนี้ก็คือบ้าน
นี่
แต่งงาน
เขาแต่ก่อนใช่ไหม
นี่ตอนตอนตอนยังสม
แม่น
อ๋อ
สมบูรณ์
อืมอืม
ตอนที่สมบูรณ์เนี่ย
อ๋อมีภาพ
อืมตอนที่
บ้าน
ตอน
มี
เขาจะเป็นอย่างนี้นะ
สมบูรณ์
สามมุกตรงเนี้ย
คะทุกคน
โดยโดย
บ้านนี้มีสามมุก
อู้สวยมากเลยค่ะ
หลังคา
อ๋อ
อ๋อ
สามเหลี่ยม
ถ้ามันเป็นแบบนี้ก็สวยงามงามก็ตึกสองอันนะอีนะ
อ๋อ ดูตรงนี้เนาะ
อ้าวนึกว่าอันนี้เนาะไม่ใช่เนาะอย่างที่
เนาะ
อืม
เราคิดว่าเมื่อกี้เนี่ยเป็น
ไม่
ไม่ใช่
สถานที่แต่งงาน
นี่คือบ้านนี่คือบ้านหลวงผู้ที่อ่ะ
อันนี้เลย
เริ่มแรกเป็นบ้านก่อน
อันนั้นเนาะอันนี้คือ
อืม
นาง นี่ อันนี้
นางหนูนา
นี่เริ่มแรกเป็นบ้าน
ข้างในเข้าไปได้เบิ่งได้
ตามุมเนาะมุก
บาทหลวง
อันนี้แห่งเก่าแท้อันนี้
เฮือนเพิ่นเนาะ เออแม่
เก่ากว่านั้นอีก
เจ้าหรือ
นี่บ้านสมัยก่อนตอนที่สมบูรณ์แบบ เนาะ ใช่ไหมหลังนี้ไหม
มันอย่างนี้นายแพทย์คำสี่คนที่ถูกลืม
ใช่สามสามหลังคาแหละ
นายหนูและนางหนูนาตำนานรักสีสะสีสวกุล
อืม อันนี้คือตอนที่ โอ้แต่ก่อนสสมัยก่อนแถวนี้มันเป็นเดินหมดเลยเนาะ
ใช่
มันไม่มีบ้านเรือนเลยเนาะ
ถนนถนนนี่ก็ไปเดินหมด
เป็นเดินหมดเลยเนาะ
เดี๋ยวนี้เป็นถนนหนทาง
เห็นไหม อายุหนึ่งร้อยปีเหมือนกันกับหลังเมื่อกี้ แต่ว่าอันนี้มันดู
อืม
แบบดูโบราณมากเลยอ่ะ
อ๋อนี่คือเหลือแต่เสาเนาะอันนี้คือโดนไฟไหม้นะคะ
อืมแม่น มันมันไป
โดนไฟไหม้ก็เลยเหลือเท่านี้
เหลือเหลือเท่านี้ค่ะ แต่
เฉ
อืม
ดูวงกบประตูเขาสิ
สมัยนั้นเนาะ
เฉพาะเป็นไม้แล้วไปหมดแล้ว
ถ้าเป็นบ้านก็คือแบบว่าเป็นบ้านที่น่าอยู่มากเลยนะคะ
อืม
มีต้นโพ ป่งขึ้นมาทันทีเลย มีต้นโพป่งขึ้นมา
นี่
ระหว่างกลางเลยท่านผู้ชม
ห่มเลยห่มเลย
หุ่มเลย
มันในหางมันนี่ย้อนมาทางนี้เลย
โอ
เยอะอยู่เลยเนาะโดนเนาะ
้ มีต้นโพ
เอาไม่ถ่ายดิถ่ายก็จะไป
ไม้ ไม้นี่ก็ น่าจะตั้งแต่มาตั้งแต่โบราณพู้นแหละ
ต้องเอาเอา
โอ้ งามงามงาม
อะไรเนี่ยไปถ่าย
สถานที่ ที่เก่าแก่ที่สุด อายุ เกือบร้อยปี โอ้ย มีตัวกระป๋อม มีตัวกระป๋อมมานำ
โอ้ดอกไม้นี่งามได้ดอกไม้
อืม งามแหละ
ดอกเอียงอ้าวทั้งหน้าที่งาม ดอกไม้อย่างเนาะ จังวะ งามได้ดู
เครือเครือดอกไม้
ดอกไม้อย่างนี้
แต่กี้แต่มันก็สิยาวออกไปพุ่นอยู่ดอกแต่ว่าเขาเฮ็ดเข้ามา เนาะ
อืม
มันตัดไปตัดมา
อืมแม่นแล้ว
ใจเนาะ
บ่มีเลยทางตอนสมัยแต่ก่อน
แม่ อืม
บ่ดูว่างามเนาะเขาเจ้าเฮ็ด ถนนหนทางเขาเจ้าท่านผู้ชมอยากให้เบิ่ง
บ่เว้าเลยนะ
โอ้ยงามแท้ๆ
คันเว้าว่าย้องเขา
ถนนหนทางบ้านเพิ่นน่ะ งามตากว่าบ้านเรา
มันเฮาคันอยากเอาไว้ก็ได้ไว้อนุรักษ์
งามหลาย งามหลายท่านผู้ชมถนนหนทางอยู่ ตามซอยซอกซอยหมู่บ้านตามซอกซอย บ้านคนนี่งาม บ่เปื้อนเลย ถนนหนทางบ้านเพิ่น ตอนนี้ก็ทีมงานก็พา ญาติโยมผู้เฒ่าผู้แก่มากับสาวยูเลาะ ชม เลาะชมบ้านโบราณ อ๋อขอบใจทีมงานหลายๆท่านผู้ชมเอ้ยสาวยูมายามเพิ่นก็พาสาวยูลิ้นเลาะ ในสถานที่สาวยูบ่เคยมา งามหลายงามหลาย เป็นบ้านโบราณสมัยแต่ก่อน โอ้
ฮะ ยัง อย่ามาตกโอ้ อย่ามาตกใส่หัว มาอยู่ครั้งแรกเหมือนกัน
สนอนบ้านท่าน
อยู่ฝั่งนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ดาวเนาะอันนี้แถวนี้ก็จะเป็นศาสนาคริสต์เนาะ
อืม โอ้ ศาสนาคริสต์ศาสนาคริสต์ทั้งหมด
อ่ะเราก็โอ้ฝนจะตกหรือเปล่านี่เหมือนมืดๆมาแล้วนี่
ป้าย
ไปโอเคเรา
โอเค ทริปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อน พอแค่นี้ก่อนท่านผู้ชม ยังสิได้ไปสถานที่หลายๆอย่าง เฉพาะวันนี้ เฉพาะวันนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะ
ใช่
จ้า แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปขอมุขขอบใจหลายๆผู้ที่พาสาวยูมาเลาะครั้งนี้ ทีมงานฝั่งไทยเฮาบ่ปะสาวยูเนาะ ขอบใจหลายๆเด้อ